ปัญจวัคคียภิกขุอามันเตสิทเวเม ภิกขเว อันตาปะ ปะทิเต นะเส วิตา ปายโย จายังกา
เมสุกามสุขันลิกานุโยโค
หิโน
คัมโม โป โทชนิโก อนาริโย อนัตถสันหิโต
โย จายังอัตตกิลมัฏฐา
นุโยโค
สุโข อนัตติโยอนัตตสัน
หิโต เต เต ภิกขเวอุโภ เต อนุปคัมมมัชฌิมาปฏิปทา ตถาคเตนะภิสัมพุท จักขุกรณียายกรณียอุปสมาย ภิน ยาสัมโพธายนิพพานายสังวัตติปมาจสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิ
ปทา
ตถาคเตนะภิสัมพุทธาจัก กรณียายกรณียอุปสมาย ภิญญายสัมโพธายนิพ
พา
นายสังวัตติตมเม วะอริโยอัตถังคิโกมัค
โค
เสยติทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัป
โ
สัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัม อาชีโวสัมมา วายาโมสัมมาสติสัมมา
สมาธิ
เอเม
โอ
สั
กเวน เสมา
ปฏิปทาจถาคเตนะภิสัมพุท
ธา
จักขุกรณียายกรณียอุปสมาย ภิญ ญาสัมโพธายนิพ
พา
นายสังวัตติ สังโฆปนาภิกขเวทุก อริยสัจจังชาติปิทุกขาชราปิทุก มรณะปิทุกขังโสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายา ปิทุกขาอัปปิเยหิสัมปโย ทุกโข ปิเยหิวิปโยโคทุกโข ยัมปิทังลาปฏิตามปิทุกขังสังขิเตนะปัจจุปาทานขันธาทุกขาอิทังโค ภิกขเวทุก เสมุทัยโยอริยสัจจัง ปันตัณหาโพ โนมวิภา ทิลาสัสสะ สักกลตาวินันทิเนเสยที กามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาอิทังโคปนาภิกขเวทุกอริโลภะวะอริยสัจ โยตัสสะเยวตัณหาปะเสกานิลาคานิโร โต จาโคปรินิสัตโตมุตติหนาลโยอิทังโคปนาภิกขเวทุก นิโรธคามิเนปฏิปทา อริยสัจจัง เยวะอริโย อัตถังหิโก มัคโค เสยทิทาสัม ทิฏฐิสัมมาสังกัป สัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัม อาชีวสัมมาวายา สัมมาสติสัมมาสติ
อิทังทุกขัง
อริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพ อนันุต ตุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิยานัง นิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิ โลโก อุทปาทิตังโทปณิทางทุกนิอริยสัจจันวิญญาตันติเม ภิกขเวปุเพ
อนันโน
สุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณัง
โอทปา
นิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิ
อา
โลโก อุทปา
ปนิทัง
อริยสัจ ตันติเม ภิกขเว ปุเพ
อนันโน
สุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณัง
ทปา
นิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปา ทิตังทุกเสมุทัยโยอริยสัจจันเมภิกขเวปุเพ สุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณัง ทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิ โลโก อุทปาทิ โคปานิทางทุกสมุทัยโยอริยสัจจัง อาตัพพันติเม ภิกขเวปุเพ สุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณัง นิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิ โลโก อุทปาทิโคปานิทางทุกสมุทัยโยอริยสัจจัน ทินันติเม ภิกขเวปุเพ สุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณัง นิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิ โลโก อุทปาทิตังทุกขนิโรธวะอริยสัจ ติเม ภิกขเว ปุเพ สุเตสุธัมเมสุจักขุง ปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตาโกปนิทานทุก นิโรธโกอริยสัจ ติกัตตพันติเม ภิกขเวปุเพ สุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิยานัง นิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิ โลโก อุทปาทิอังโคปนิทานทุกขานิ สักอริยสัจจัน ติกตันติเม ภิกขเว ปุเพ
โนสเต
สุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิยานัง ปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิ โลโก อุทปาทิตังทุกขไตโรธคามินีปฏิปทา อริยสัจจัน เมภิกขเวปุเพ สุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิยานัง
สุท
ปาทิปัญญาอุทปาทิวิช
ชา
อุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอังโคปนิทานทุกนิโรธคามินีปฏิบัติ อริยสัจจันอวิตสัพพันติเมภิกขเวปุเพ สุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิยานัง
โอทะ
ปาทิปัญญาอุทปาทิวิ อุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ โกปนิทานทุกนิโรธคามินีปฏิปทา อริยสัจจันอวิตันติเมภิกขเว ปุเพ สุเตสุธัมเมสุจักขุง ทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิต อุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ วกีวันจะเมภิกขเวอิเม สุอริยสัจเจสุเอวันบาลลิวัฏฐังสวาจสา ลังยถาภูตังญาณทัสสนังสวิสุทธัง สิเนวตาวาหังภิกขเวจเท โลเกสมาละเกสัพพัมมะเกสัจจมานะปนิยาปัฏฐายตเทวมนุสสายอนุตตรัง โพธิอภิสัมพุทโธ ปัจจญาสิงโตจะโคเมภิกขเวอิเม สุอริยสัจเจสุเอวันบาลลิวัฏฐังสวาจสา ยถาภูตังญาณทัสสนังสุวิสุทธังอโห อัฏฐาหังภิกขเว วะเกโลเกสมาละเกสัพพัมมะ สัจจมนะพัมมนิยาปัฏฐายตเทวมนุส ยาอนุตตรังสัมมาสัมโพธิ พุทโธปัญจญาสิงอนันตปัตเมทัสสนังอุทปาทิกุปปาเม วิมุตติตมันติมาชา ติสัพพัง ภาวะอิธามโวจะภะคะวะอัตตมานา วะยะวะยะ ภะคะวะโต ภา สิตังอภินันทุนติ
สมิง
อวรยากหินะสมิงกัญญมาเน อายัสมัต โกทัญญาสวิรจังเวียสมะ ธรรมจักขุงอุตปาทิยังกินจิตมุตยธรรม สัพพันตังนิโรธธรรมสิภวัต ติขโตธรรมจักเกกุมภาเทวาสัตมน สาเวสุงเอตัมภะคะวตาภาลานาสิยังอิติปัสสเน วิกาทายเยอนุตตรังธรรมจัก ปวัตติยังอัปปติวัตติยังสมเน
นวา
พามเนนวาเทเว
นวา
มาเลนวาพัมมุนาวาเกนติวาโลกัสมิน
ภุมมา
เทวานังสัทธังสุตวาจาตุมมหา ธิกาเทวาสัตมนุษย์ เวสงจาตุมมหาราธิกานัง วานังสัทธังสุตวา อวติงสาเทวาสัตมนุษย์ เวสงตาวติงสานัง วานังสัทธังสุตวา ธรรมาเทวาสัตมนุษย์ เวสงยามานังเทวานังสัทธังสุตวาสุทิตาเทวาสัตมนุษย์
สาเว
สุ สุทิตานังเทวา
นัง
สัทธังสุตวา
เนมา
นรติเทวาสัตมนุษย์
สา
เวสุงนิมมานรตินังเทวา สัทธังสุตวาปาลนิมิตวัสวัตติเทวาสัตมนุสสาเวสุปาลนิมิตวัสวัตตินัง
เท
วานังสัทธังสุตวา ธัมมมาธิกาทาเทวาสัตตมนุษย์ เวสุง มาบาโลโยตานัง วานังสัทธังสุตวา ธัมมปลาทิตาเทวาสัตตมนุษย์ สงธรรมปรวติกานัง วานังสัทธังสุตวา มะนัง เทวาสัตตมนุสสา สง ธัมมานัง วานังสัทธังสุตวา ภาวะยาภาเทวาสัตตมนุษย์ สงวริตาภานังเทวานังสัทธังสุตวา ปปมานาภาเทวาสัตตมนุษย์ เวสงอัปปมานาภานังเทวานังสัทธังสุตวา อาภัสสลาเทวาสัตตมนุษย์ เวสงอาภัสสลานัง วานังสัทธังสุตวา อาภัสสลาเทวาสัตตมนุษย์ เวสง สัตสุภานังเทวานังสัทธังสุตวา ปมาณสุภาเทวาสัตตมนุษย์ สงอัปปมาณสุภานังเทวา สัทธังสุตวาโอกินหากาเทวาสัตตมนุษย์ เวสงสุภกินหตานังเทวานัง ทังสุตวา วิหัพพลาเทวาสัตตมนุษย์ เวสงเวหัพพลานัง วานังสัทธังสุตวา วิหาเทวาสัตตมนุษย์ สังอวิหานังเทวานังสัทธังสุทวา ตัปปาเทวาสัตตมนุส เวสุงตัปปานังเทวานัง สัทธังสุทวาสุทัสสาเทวาสัตตมนุส เวสุงสุทัสสานัง วานังสัทธังสุทวาสุทัสสีเทวาสัตตมนุส เวสุงสุทัสสีนัง วานังสัทธังสุทวา อัปปะ กาเทวาสัตตมนุส เวสุงเอตัมภะคะวตาภาลานาสิยังสเนมิกทายเยอนุตตรังธรรมจัก ปวัตติยังอัปปติวัตติยังสมเน ธัมมเนนวาเทเวนวามาเล ธัมมุนาวาเกนะติวาโลกัสมินติ นาคเนนะเตนะมหุเตนะยาวะ มาโลกาสันโท
โภคา
อายันตสหัสสีโลกธาตุสังกัมปิสัม
กัม
ติสัมภเวติอัปปมาโนจะโอลาโล โอภาโสโลเกตะละโค
เสย
กัมเมวะเทวานังเทวานุภาวะ อัตโคภะคะวาอุทานังอุทาเน
อัญ
ยาติวตาโภโกทันโยอัญญาติวัต
โ
โกทันโยติติหตังอายัสสมโตโกทันยัสสอัญญา
ก
ทันโยตเววนามัง
มา
อโหสิติ